ไม่นอนลูกเลยอยากขึ้นไปนอนห้องพระแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่กล้าขึ้นจะต้องขออนุญาตให้ทุกครั้งถึงจะขึ้นไม่งั้นไม่ขึ้นเนี่ยค่ะลองดูดูนะคะเอาไปสิลูกไปนะแม่ขอให้เออเอาแม่ขอแม่ขอมาหลวงปู่หลวงปู่เจ้าขาให้สีนอนด้วยนะคะ สิง่วงแล้วสิจะขึ้นไปนอนขออนุญาตจ้ามาทีนี้มาเดี๋ยวลูกขอแล้วลูกไปไปเดียวไปเดียวขอแล้วลูกไปไปลูกไปเออแม่ขอแล้วแม่ขอแล้วเออนะขอเสร็จเขาถึงจะไปค่ะเนี่ยค่ะแม่ถ่ายรูปเฉยๆไปแม่ขอแล้วขึ้นไปเลยเออขึ้นไปเลยลูกขอแล้วเรียบร้อยแนละ้วไปโชคดีบายบาย,บายไปไปนอนกับหลวงปู่ไป ไปแม่ขอแล้วลูกป่ะไปแม่ขอให้แล้วไปแล้วเออเออไปเนี่ยค่ะห้องพระเขาจะไม่กล้านอนถ้าเราไม่ขออนุญาตเขาจะขึ้นมานอนตรงน,น,นี้ค่ะเนี่ยค่ะห้องพระเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเขาจะต้องไปนอนใต้ใต้เนี่ยพระนะคะเขาก็เลยไม่ค่อยจะกล้าเนี่ยค่ะเขาจะนอนใต้โต๊ะเนี่ยค่ะ เขาเลยแล้วบางทีเขากระโดดขึ้นไปนอนข้างบนใต้หิ้งพระตรงเนี้ยเนี่ยเขาเลยกลัวค่ะอนอนซะแม่ลงไปแล้วนะปกติทุกวันเขาจะวิ่งขึ้นมาเองแหละค่ะแต่วันนี้อยากถ่ายให้ดูถ้าขอแล้วเขาวิ่งขึ้นมาเองแต่วันนี้อยากถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะเขาจะไปนอนใต้นี้เขาก็เลยต้องให้ขอค่ะไม่งั้นเขาจะไม่นอนค่ะหิ้งพระเลยขึ้นมาในวันนี้ถ่ายให้ดูปกติเขาวิ่งขึ้นมาเอง